สวัสดีครับ วันนี้คุณครูจะพาแว้นไปทางทิศใต้ของอำเภอแม่สอดนะครับ ก็คืออำเภอพบพระนะครับ ไปเที่ยวที่บ้านเพาะช้างบ้านยะพอ
บ้าน เพราะช้างครับเพราะช้าง
อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน
เราเข้าไปด้านในนะครับ ก็จะมีที่พักนะครับของนักท่องเที่ยวนะครับ แต่วันนี้นะครับที่คุณครูไปก็มีฝนตกปรอยๆนะครับ ด้านล่างนะครับที่เราจะต้องลงไป
อ๋อมีสามตัวนี่เหรออืม
ทั้งหมดนี่มีสิบกว่าตัว
อ๋อทั้งหมดนี่มีสิบกว่าตัวเลย อืมตาใส่แป๋วเลย
ครับวางยาไหมที่แดง
อ่ะ อืม
ไหน
ตัวนี้เหรอ อืมเป็นคุณแม่แล้วเหรอ เป็นคุณแม่แล้วอืม อืม
หวัดดีหน่อย หวัดดี
เอาตอนนี้หวัดหวัดดีคุณแม่หวัดดีดิคุณแม่หวัดดี
หวัดดีหน่อยอ๋อ
อืม
ดีจังเลย
<laughs>
อันนี้คือแม่หมดเลยเหรอ เหรอ
อืม
เห็นจะได้
พอใกล้ พอแตะใกล้ๆกันแน่ฮักกันเนาะนะฮะ
ไอตัวนี้แหละที่หนูเอาลง ติ๊กต็อก เนี่ยน่ะ
เหรอ
อืม ที่เดินมา
อันนี้ดมกลิ่นนะ
ด้วยแม่แม่หอ
หืม
อันนี้แม่อันนี้ลูก
อันนี้แม่เขาอันนี้ลูกเขาอันนี้มาแถวบ้านหมื่นลุยชัยหรือเปล่าตัวเดียวกันไหม
อ๋ออันนี้เป็นแม่อืมอันนี้ลูก อืมคุณแม่ มีนมด้วยเนี่ย เท้าหน้ามีห้านิ้วนะครับมีมีเล็บนั่นเล็บมันใช่ไหม นั่นเล็บเท้าหลัง มีสี่นิ้วอืม มีนมคุณแม่มีนม คุณแม่มีนมสองเต้า
เป็นไรอ่ะงอนอะไร งอนอะไรก่อน
ไม่รู้จะคุยอะไร ไม่รู้จะคุยอะไร มีคนเข้ามาดู นี่คนลูก อันนี้กี่ขวบอันนี้กี่ปีละ สิบปีอ๋ออ๋อที่ว่าอันนู้นสิบสามอันนี้ห้าสิบอันนี้สิบสิบปี
เออ
อืมอายุเยอะเป็นคุณแม่ อะไร
จิดอ่ะ เดี๋ยว
นี่อ้อนอยากกินไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะโมโห
ฮะ
เดี๋ยวฉันโมโหหิว
ฮะ
อ้อนอยากกิน
อุ้ยแม่มึงตกกันหลัง
กินยังไงให้ให้กินได้เหรอ
อืมสวัสดีโตย
อ้าวเอ้ากินแล้วเหรอ
เออมาโอ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็น
เอ้า อ่ากัดกินนังกรุบ
ไปเดี๋ยวตัวนู้นรอก่อนนะ
อืม
ตัวนู้นก่อนรอก่อนนะลูกนะ
กินเยอะไหมเนี่ยกินหมดนี่เลยเหรอ
อืมมาหมดต้นก็กินหมดต้นแหละ
ฮะ โอ้โหหิวนักท่องเที่ยวไม่ค่อยมี
ถ้ามันสูงมันจะกินเยอะกว่านี้
เหรอ กินโอ้โทษที
ใจเย็นๆใจเย็นๆเลยใจเย็นๆโอ้
จบ
รอก่อน
อืมโทษทีลูก อ
รอก่อนแบ่งน้องก่อนนะรอก่อน
ืม มีอุ้ยไหมเนี่ยมีนมไหมเนี่ยนมน้อยนมก็มีสองเต้าเงี้ยเหรอ อืมน่ารัก
มันน่าเอาตัวแม่ไง
อืม นี่ไง
อืมแม่ออกสอง
อืม
สามสามเอ้ย
นี่แบ่งนี้
สวัสดีก่อน
อ่าสวัสด
อื
ี
ม
แม่น้ำเมยสุดเขตประเทศไทย จากบ้านยะพอ บ้านเพราะช้างฝั่งนู้นเป็นฝั่งพม่า ฝั่งนี้เป็นฝั่งไทย เอาแล้วคนดูแล เอาย่างมาให้กินละหิวละ
กี่โมงแล้วอ่ะได้เวลากลับบ้านแล้วเหรอ
ได้เวลากลับบ้านกินอาหารก่อนกลับบ้าน
แน่มีพัดด้วย
อืม
ยุงกัดเหรอเราอ่ะรอก่อนโตกว่าเขา
นั่นไง กินเลยขี้เลย ก่อนกลับบ้าน อืม อร่อย กินทิ้งกินขว้างนะเนี่ย <laughs> กินทิ้งกินขว้างนะ นี่คุณแม่โอ้โหปัด
ได้สักพักนะครับ ปรากฏว่ามีฝนตกนะครับ จากนักท่องเที่ยวก็กลายเป็นผู้ประสบภัยไปซะแล้วนะครับ ก็ต้องมานั่งที่พักนะครับ เพื่อที่จะรอฝนซาสักนิดนึงนะครับ แล้วครูก็จะกลับบ้านกันครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ